สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Arsenal Hard Mode Channel กันเช่นเคยครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันก่อนเกม carabaocup จะเริ่มขึ้นนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย อาเซน่อลจะเปิดบ้านเจอกับ Brighton and Hove Albion นะครับในคืนนี้แหละนะครับแต่ว่าตามเวลาคือเช้าตรู่วันพฤหัสก็คือเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับบอลจบก็รอใส่บาตรไปทำงานกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้จะมาพูดสั้นๆเร็วๆแล้วกันนะครับก็คือความพร้อมของ อาเซน่อล รวมไปถึงฝั่ง Brighton and Hove Albion เรียกว่าตอนนี้เป็นทีม Hospital Band ทั้งคู่เลยนะครับนักเตะบาดเจ็บกันระนาวเลยซึ่ง อาเซน่อล เนี่ยมีข่าวที่น่ากังวลมากหลังจากเกมที่เราชนะพาเลซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะว่ามีนักเตะที่มีอาการผิดปกตินะครับอย่างที่ผมทำคลิปคุยหลังเกมไปแล้วนะโชคดีที่ยังได้เดแคลน rice นะครับรวมไปถึงริคาโด calafiori แล้วก็บูคาโย saka ที่คาดว่าจะมา standby เป็นตัวเลือกให้กับ mikel arteta ในคืนนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆที่เราไม่ยวบไปมากกว่านี้นะครับมีนักเตะที่เจ็บอยู่แล้วสี่คนนะครับ gabriel เคซุสโทนี่ madueke kai havertz แล้วก็มาร์ติน odegaard ซึ่งเดือนหน้าต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าใครจะฟิตสมบูรณ์สามารถมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นจากมานั่งสำรองก่อนนะครับในส่วนของไบรตันเองนะครับก็มีนักเตะที่เจ็บยาวอยู่แล้วสามคนนะครับนั่นก็คือแจ็ค ฮินเชลวูด ซอลลี่ มาร์ช แล้วก็อดัม เว็บสเตอร์ครับและก็มีนักเตะอีกสามรายที่ไบรตันต้องรอเช็คความฟิตนะครับว่าจะลงช่วยทีมได้ไหมในคืนนี้นั่นก็คือปีกชาวญี่ปุ่นคารุมิโตมะครับโจเอลเวลมันแล้วก็ไบรอันครูด้าครับสภาพทีมของไบรตันตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรอาร์เซนอลเลยนะคาดว่ามีการหมุนเวียนนักเตะสำรองนะครับลงมามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสำหรับสิบเอ็ดตัวจริงในคืนนี้ครับสิบเอ็ดตัวจริงของอาร์เซนอลนะครับแน่นอนผู้รักษาประตูนั้นน่าจะเป็นเกป้าอาริซาบาลากาที่จะได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งในเกมนี้นะครับทดแทนดาบิด raya ที่ลงเล่นทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปในแผงหลังทั้งสี่คนผมคิดว่า mikel arteta น่าจะโละนะครับตัวหลักหมดเลยโดยความที่ saliba เจ็บแน่ๆแล้วมอสเกล่านี่ก็น่าจะได้ลงแทนละ ben white ที่กลับมาฟิตแล้วนะครับก็น่าจะได้ลงในตำแหน่งของโยเรน timber นะส่วนเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายผมยังคิดว่าก้ำกึ่งนะครับว่า mikel arteta จะยังให้ gabriel ประคองไปก่อนไหมนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนฮินคาเบียลงแต่ใจหนึ่งคิดว่าฮินคาเบียน่าจะได้ลงแทน gabriel เลยน่าจะได้ยืนคู่กับมอสเกล่าเพราะว่าเวลาเราเล่นเกมรุกใช่ไหมครับฮินคาเบียเนี่ยจะปีกออกไปทางซ้ายเหมือน gabriel ก็คือขึ้นไป support ฝั่งซ้ายนะครับเราจะมีมอสเกล่าเนี่ยยืนเหมือนของ saliba คือยืนเป็นตัวตรงกลางนะครับประสานงานกับ raya ในจังหวะเซตเกมแบ็กซ้ายแน่นอนครับแม้ว่า calafiori จะฟิตกลับมาแต่ผมเชื่อว่าด้วยฟอร์มที่โดดเด่นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เราถล่มแอตเลติโกมาดริด สี่ศูนย์ มาริสเคลลี่จะได้ยืนเป็นแบ็กซ้ายครับแล้วก็เล่นเป็นแบ็กซ้าย invert ด้วยนะในส่วนของแดนกลางแน่นอนครับ zubimendi มีโอกาสได้พักแล้วก็เป็นคริสเตียนนอกาที่จะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับถัดมา อีก สอง ตำแหน่งก็คือหมายเลขแปดของเรานะครับ ฝั่งซ้ายเข้าเจอมิเกลเมริโนที่จะได้ลงเล่นแทนเดแคน rice แล้วก็ฝั่งขวาอีธาน nwaneri นะครับลงเล่นแทน eberezhi eze นั่นเอง เพราะเอเซ่ก็ถือว่าเล่นกับเต็มเกมนะครับในเกมที่ผ่านมาอาจจะสตาร์ทที่มานั่งสำรองนะครับและที่น่าสนใจนั่นคือแนวรุกทั้งสามตัวของเราเดายากมากๆเลยนะครับว่าล่าสุด martinelli เนี่ยยืนยันแล้วว่าไม่น่าจะช่วยทีมได้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามี saliba ได้คนหนึ่งนะนี่คือเพิ่งเจ็บใหม่เลยในเกมล่าสุด เพราะฉะนั้นแนวรุกทางซ้ายน่าจะเริ่มจาก leandro trossard นะครับ แล้วก็กองหน้าตรงกลางนะครับน่าจะเป็นวิกตอร์ gyokeres ที่รักษาความฟิตได้ดี แล้วก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บไม่ได้โดนปะทะหนักอะไรนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามีลุ้นเป็นบูคาโย saka จะได้เริ่มเกมก่อน ผมคิดว่าแม็กซ์ dowman คงจะไม่สตาร์ทที่ สิบเอ็ด ตัวจริงนะเพราะ saka เขาก็โดนเปลี่ยนตัวออกเร็วเกมที่ผ่านมานะครับมีโอกาสที่ว่าเรียกความฟิตนะครับแล้วก็เอาไว้ขู่ไบรตันได้ แล้วก็รีบทำประตูขึ้นนำหรือว่าช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนที่จะทยอยเอา dowman ลงมาแทนนะครับเพื่อพัก saka ไว้เจอเบอร์ลี่สุดสัปดาห์รวมไปถึงมีโอกาสที่ gyokeres จะถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับและดันเมริโน่ขึ้นของหน้าตัวเป้านะครับเอาเดแคน rice มายืดเส้นยืดสายมาประคองเกมคู่กับนอกาดเพราะว่านอกาดอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงเพราะนอกาดยังไม่มีโอกาสได้เล่นแบบเต็มเกมนะครับเขายังอาจจะ control อะไรได้ไม่ดีเท่ามาติ zubimendi เพราะฉะนั้น rice อาจจะมีโอกาสลงมาช่วยประคองในช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับรอดูแล้วกันตีสองสี่ห้าคืนนี้นะครับใครจะตื่นขึ้นมาดูก็เรียนเชิญนะครับส่วนตัวผมคิดว่าไม่ไหวจริงๆนะครับทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวตัดต่ออะไรเล็กน้อยเสร็จก็อัพเสร็จโอ้โหอาบน้ำก็น่าจะนู่นน่ะนะครับประมาณสี่ทุ่มละนะตอนนี้ไม่สามารถที่จะนอนแล้วแบบสั่งให้เราหลับได้เหมือนสมัยวัยรุ่นนะครับสมัยวัยรุ่นมันสั่งได้นะนอนเสร็จนาฬิกาปลุกตั้งขึ้นมาดูบอลดูบอลจบนอนหลับต่อแล้วก็ไปทำงานต่อได้อย่างนั้นอ่ะมันสั่งได้นะครับแต่ว่าตัวนี้พออายุเราอยู่ในวัยกลางคนน่ะมันจะค่อนข้างลำบากกว่าจะหลับกว่ามันจะเริ่มเขาตั้งเขามาว่าเราจะหลับเนี่ยมันลำบากนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ขึ้นมาดูนะครับฝากแฟนๆปืนทุกคนนะใครที่สะดวกนะครับไม่ได้ไปทำงานเช้ามากนะครับอาจจะเข้างานกะบ่ายกะเย็นก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมของเราด้วยจริงๆใจผมอยากดูมากผมอยากดูฮินคาปิเย่นะครับอยากดูนองกาดนะนักเตะที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนามมาอยากให้กำลังใจพวกนี้นะครับเพราะว่าคนพวกนี้ขอแค่ได้กำลังใจอ่ะ squad depth เราแม่งจะเป็นเหมือนกับกองทัพอะครับยี่สิบห้าขุนพลที่แบบโอ้โหพร้อมที่จะช่วยทีมแบบทุกนาทีอ่ะนะฮะโอเคนะครับฝั่งไบรตันผมคิดว่าเขาก็คงจะหย่อนกำลังมาเหมือนกันเขาอาจจะส่งสำรองลงเยอะแต่อย่าลืมว่าไบรตันเป็นทีมระบบครับเขาใช้ระบบในการเล่นบอลเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตัวสำรองหรือว่าดาวรุ่งพอเข้าระบบปุ๊บเขาจะเล่นตามระบบของเขาเขาจะเซตบอลสู้กับเราเขาก็อาจจะมีตัวหลักคอยประคองเหมือนเราครับแต่ผมเชื่อว่าผลการแข่งขันคืนนี้อาร์เซนอลจะสามารถเปิดบ้านเฉือนชนะไบรตันได้เหมือนกับเกมพาเลสครับโดยจะมีลูกทีเด็ดจาก set piece ทุ่มไกลเช่นเคยครับเราจะได้เปรียบกว่าเพราะเราเล่นในบ้านและไบรตันเองแม้ว่านะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีล่าสุดก็ไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามอ่ะสี่ประตูต่อสองแต่ผมดูเกมนั้นผมบอกเลยประมาทไบรตันไม่ได้เลยครับแต่ด้วยคืนนี้มันเป็นเกมบอลถ้วยนักเตะมันไม่ใช่นักเตะตัวหลักที่ใส่กันมาอัดเต็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกมมันก็น่าจะสูสีแต่ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเบียดชนะได้ครับอย่างขี้เหร่คือเสมอแล้วมีการ rematch หรือว่าเตะจุดโทษนั่นแหละอาจจะยาวไปถึงจุดโทษก็ได้เพราะฉะนั้นรอรอชมแล้วกันนะครับเอาละเพื่อนๆคิดว่าสกอร์จะเป็นเท่าไหร่ เราจะผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายคาราบาวคัพได้หรือไม่ เราจะไปเจอทีมไหน มีคาร์ดิฟ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีคาร์ดิฟ มีฟูลแลมหรือเปล่านะ รู้สึกจะมีทีม premier league สอง แล้วก็เป็นคาร์ดิฟอีกหนึ่งนั่นแหละ จะรออีก ห้า ทีมในคืนนี้นะครับ ว่าใครจะเข้าไปจับฉลากว่าประกบคู่ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะ ก็ขอให้ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ไฮไลท์เป็นเราชนะนะครับ แล้วก็มีการจับฉลากเจอทีมที่ไม่แข็งมากนะครับ อยากให้อาร์เซนอลได้เข้าไปรอบลึกๆนะครับ ไปลุ้นกันแม่งทุกถ้วยนั่นแหละนะ เอาละคลิปนี้สั้นๆเอาไว้แค่นี้ผมจะรีบตัดคลิปละ แล้วก็เดี๋ยวรีบอัพโหลดลงเลยครับในคืนนี้เลยนะครับ ก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้น เอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคุยก่อนเกมไบรตันจะมาเยือนอาร์เซนอลที่ Emirates Stadium คืนนี้ครับ ตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ